คืนอันโหดร้ายทรมานที่ผาตะแบก ความทรงจำสุดขั้วที่ไม่มีวันลืม
Hang out. Let's go.
สวัสดีครับเพื่อนๆผู้รักการเดินทางทุกท่าน Podcast นี้เรามีเรื่องราวสุดระทึกขวัญที่จะมาแบ่งปันให้ทุกท่านได้รับฟังกัน เป็นเรื่องราวการผจญภัยในป่าที่เต็มไปด้วยความท้าทาย และความทรงจำที่ไม่มีวันลืมเลือนครับ
ใช่แล้วค่ะ เรื่องราวนี้เกิดขึ้นเมื่อประมาณปี 2534 ย้อนกลับไปในยุคที่การเดินป่าพักแรม ยังคงเป็นกิจกรรมที่ได้รับอนุญาตในบางพื้นที่ของอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ และกลุ่มนักเดินทางที่เราจะพูดถึงในวันนี้ก็คือ กลุ่มราชสีห์ค่ะ
กลุ่มราชสีห์นี่ไม่ใช่กลุ่มเล็ก ๆ เลยนะครับ เป็นกลุ่มของสมาชิกนักวิทยุสมัครเล่น ที่รวมตัวกันเป็นกลุ่มใหญ่มากกว่า 100 ท่าน การเดินทางมาพักแรมในครั้งนี้นำทีมโดยพี่ใหญ่สุดอย่างพี่สี่จอมพล ซึ่งจอมพลนี่ก็คือชื่อของพี่เขาจริง ๆ นะครับ ไม่ใช่ยศตำแหน่งอะไร แล้วก็มีคุณปูผจญไพรผู้ชื่นชอบและนิยมธรรมชาติ คุณพรชัย เพื่อนที่เพิ่งจะล่วงลับไปเมื่อไม่นานนี้เอง คุณแจ้งที่ปัจจุบันท่านเป็นกงสุลใหญ่อยู่ที่ปากีสถาน คุณบอย หนุ่มผมยาว ชาวนครศรีธรรมราช คุณยุทธที่ทำงานอยู่กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยในปัจจุบัน แล้วก็อีกหลายท่านเลยครับ
และที่พิเศษคือ ทริปนี้มีสุภาพสตรีร่วมเดินทางมาด้วยหนึ่งท่าน คือน้องกุ้ง สาวผู้ทำหน้าที่เป็นแม่ข่ายให้กับศูนย์วิทยุสมัครเล่นค่ะ การเดินทางครั้งนี้ พวกเขาได้รับการอนุญาตจากท่านหัวหน้าอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ซึ่งท่านก็ได้ให้เจ้าหน้าที่อุทยานมาช่วยนำทางด้วยอีกหนึ่งท่านค่ะ จุดหมายปลายทางของพวกเขาก็คือ น้ำตกผาตะแบก
ฟังดูแล้วเป็นการเดินทางที่เตรียมพร้อมกันอย่างพอสมควรเลยนะครับ แต่เรื่องราวความโหดร้ายมันเริ่มต้นขึ้นตั้งแต่ก้าวแรกที่เข้าป่าเลยใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยค่ะ ตั้งแต่เริ่มต้นเดินทางเข้าป่า สายฝนก็เริ่มโปรยปรายลงมา ตกบ้างหยุดบ้างตลอดระยะเวลาการเดินป่าประมาณ 4 ชั่วโมงค่ะ ซึ่งในยุคนั้นอุปกรณ์การพักแรมในป่าของพวกเขา ส่วนใหญ่ยังคงเป็นถุงนอนกันแทบทุกคน จะมีก็แต่พี่สี่ที่นำเต็นท์สร้างเองหลังใหญ่นอนได้ประมาณ 4-5 คนมาด้วยหนึ่งหลัง กับคุณยุทธที่นำเต็นท์สามเหลี่ยมใหม่เอี่ยม แบบนอนได้ 2-3 คนมาอีกหนึ่งหลัง
การเดินป่า 4 ชั่วโมงท่ามกลางสายฝน คงไม่ใช่เรื่องง่าย ๆ เลยนะครับ
ถือว่าค่อนข้างโหดมากเลยค่ะ ทั้งลื่น ทั้งเดินลำบาก เส้นทางก็สูงชัน ทุกคนเหนื่อยล้ากันอย่างมาก ที่สำคัญคือ ทริปนี้พวกเขาแพ็คสัมภาระกันได้ไม่ดีนัก เพราะคิดว่าจะไม่มีฝน และตอนแรกก็ไม่มีวี่แววของฝนเลยสักนิด แต่พอเริ่มเดินเข้าป่าไปเพียงนิดเดียว ฝนก็ตกลงมาตลอดทาง
โอ้โห แล้วถุงนอนที่มักจะม้วนไว้ด้านนอกเป้ล่ะครับ ถ้าโดนฝนน้ำหนักคงเพิ่มขึ้นอีกหลายเท่าตัวเลยสิครับ
ใช่เลยค่ะ อย่างคุณปูผจญไพรที่อาสาแบกถุงนอนให้น้องกุ้ง งานนี้ก็เลยอ่วมกันไปเลยค่ะ ถุงนอนสองใบทั้งของตัวเองและของน้องกุ้ง ที่เปียกฝน น้ำหนักมันก็เพิ่มขึ้นมาอีกเยอะมาก จนแทบอยากจะทิ้งถุงนอนกันเลยค่ะ
ในที่สุดพวกเขาก็เดินทางมาถึงน้ำตกผาตะแบก โดยสภาพที่เหนื่อยล้ากันอย่างมาก แล้วการตั้งแคมป์ในสภาพอากาศแบบนั้นเป็นอย่างไรบ้างครับ
เมื่อมาถึงทุกคนก็เริ่มทำการตั้งแคมป์กัน โดยพี่สี่จอมพลกับคุณยุทธก็ทำการกางเต็นท์ ส่วนสมาชิกที่เหลือก็จะมีผ้าใบกองกลางผืนใหญ่ไว้ปูพื้นหนึ่งผืน และใช้เป็นฟลายชีตอีกหนึ่งผืนค่ะ แต่ปัญหาใหญ่ก็เกิดขึ้นกับเต็นท์ของพี่สี่จอมพลที่อยู่ใกล้ผาน้ำตกมากที่สุด
ใกล้ผาน้ำตกนี่ฟังดูน่าหวาดเสียวนะครับ แล้วเกิดอะไรขึ้นครับ
พอฝนตกกระหน่ำลงมาอย่างหนัก ประกอบกับละอองน้ำจำนวนมากและลมพายุที่พัดมาจากผาน้ำตก ทำให้เต็นท์ของพี่สี่ไม่สามารถทัดทานอยู่ได้ค่ะ น้ำฝนมีปริมาณเยอะมาก จนท่วมเต็นท์ของพี่สี่จอมพล เหลือแต่เพียงเต็นท์เล็กของคุณยุทธที่ไม่ได้อยู่ในจุดที่เป็นแอ่ง ก็เลยอยู่รอดได้เพียงเต็นท์เดียว
แล้วคุณยุทธทำอย่างไรครับ ในเมื่อเต็นท์ของเขาเหลือรอดอยู่เพียงหลังเดียว
คุณยุทธก็จำเป็นต้องเสียสละให้น้องกุ้ง สุภาพสตรีคนเดียวในทริป มาใช้เต็นท์นี้เป็นหลักค่ะ เพราะว่าน้องกุ้งเริ่มจะไม่สบายจากความเหนื่อยล้าและตัวเปียกชื้นอยู่ตลอดเวลา รวมทั้งใช้ในการเปลี่ยนเสื้อผ้าด้วย คุณปูผจญไพรผู้มีประสบการณ์ ได้บอกให้น้องกุ้งรีบเปลี่ยนเสื้อผ้าให้ตัวแห้งที่สุด เพราะมีหลายท่านที่เริ่มป่วยด้วยอาการไฮโปเทอร์เมีย ซึ่งเกิดจากร่างกายเปียกชื้นเป็นเวลานาน จนอุณหภูมิของร่างกายเย็นลงเรื่อยๆ ประกอบกับความเหนื่อยล้าและความหิวค่ะ
ฟังดูเป็นสถานการณ์ที่วิกฤตมากเลยนะครับ แล้วในคืนนั้นฝนยังคงตกหนักต่อเนื่องไหมครับ
ยิ่งหนักมากกว่าเดิมอีกค่ะ ในคืนนั้นฝนยังคงตกกระหน่ำลงมา แรงขึ้น แรงขึ้นเรื่อยๆ ไม่มีทีท่าจะเบาบางลงเลย มีแต่หนักขึ้นด้วยซ้ำ เสียงน้ำตกก็แรงมากขึ้น ราวกับว่าผาน้ำตกมันจะแตกเลยเชียวค่ะ
เสียงน้ำตกที่ดังราวกับผาจะแตกนี่ก็น่ากลัวแล้วนะครับ แล้วมีอะไรที่น่ากลัวไปกว่านั้นอีกไหมครับ
สิ่งที่น่ากลัวมากอีกเรื่องหนึ่งก็คือน้ำป่าค่ะ เพราะเสียงน้ำมันน่ากลัวมากขึ้นเรื่อยๆ ถ้าเกิดน้ำป่ามาจริงๆ หรือผาแตกพวกเขาก็คงจะไม่รอดแน่ๆค่ะ อีกอย่างหนึ่งที่น่ากลัวก็คือ กลัวว่าสัตว์ป่าต่างๆ ไม่ว่าจะสัตว์ใหญ่สัตว์เล็ก รวมถึงงู ตะขาบ แมลงป่อง ถ้าเกิดว่ามันอยากจะเข้ามาหลบฝนในจุดที่พวกเขากระจุกรวมกันอยู่ด้วยจะเป็นอย่างไร แล้วฝนก็ตกลงมาหนักมากตลอดเวลา จนแทบจะเกิดอาการหลอนเลยค่ะ อย่างคุณปูผจญไพรที่เคยมีประสบการณ์ส่องสัตว์ ก็ยังหลอนเห็นแสงไฟที่กระทบกันกับใบไม้ กลายเป็นดวงตาสัตว์เลยค่ะ
สภาพอากาศที่เลวร้ายขนาดนั้น คงทำให้ทุกคนแทบจะไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลยสินะครับ
ใช่ค่ะ คืนนั้นทุกคนแทบจะไม่ได้นอน ต้องมานั่งกระจุกอยู่รวมๆกัน เพราะฝนตกหนักมากตลอดเวลา แม้ละอองน้ำจากผาน้ำตกก็ยังคงพัดเข้ามาในจุดที่นั่งรวมกันอยู่ มันทั้งหนาวทั้งเปียกกันทุกคนเลยค่ะ พี่สี่จอมพลเขามีเตาแก๊สพกพาขนาดเล็กติดมาด้วย พวกเขาก็พยายามจะต้มน้ำร้อนมาจิบกันเพื่อสร้างความอบอุ่น
แล้วน้ำเดือดไหมครับ ในสภาพอากาศแบบนั้น
นี่แหละค่ะ คือเรื่องที่แปลกมาก เพราะว่าต้มนานเท่าไหร่ น้ำก็ไม่เดือดสักที ต้มน้ำแค่นิดเดียว หม้อเล็กๆ ต้มมาเกือบชั่วโมงหนึ่งก็ยังไม่มีวี่แววที่จะเดือดเลยค่ะ คงเป็นเพราะว่าอากาศมันคงจะสัมผัสกันพอดี
โอ้โห แล้วพวกเขาทำอย่างไรกันครับ เมื่อน้ำร้อนก็ช่วยไม่ได้
พวกเขาเปลี่ยนวิธีมาจิบเหล้าซันโตรีโกที่พกกันเข้ามาด้วยแบบเพียวๆค่ะ ซึ่งมันก็สามารถช่วยสร้างความอบอุ่นให้กับร่างกายได้จริงๆ แม้แต่คุณแจ้ง คุณบอยและคุณพรชัย ที่ไม่ใช่นักดื่มก็ยังต้องมาขอใช้บริการเลยค่ะ โชคดีที่ในคืนนั้น พวกเขามีเหล้าซันโตรีโกมาด้วย2ขวด แบ่งๆวนๆกันจิบ แล้วก็แบ่งไปให้พี่เจ้าหน้าที่เขาคนเดียวเกือบครึ่งขวด เผลอแป๊บเดียวพี่เขาก็ดื่มไปหมดแล้วค่ะ สงสัยว่าคงจะแก้หนาวกับเขาด้วยเหมือนกัน การอยู่รวมกันเป็นกระจุกนี่ก็ดีไปอีกอย่างหนึ่ง คือการแบ่งปันไออุ่นกันจากเพื่อน
ฟังดูเหมือนว่าในคืนอันโหดร้ายนั้น มีเพียงพี่เจ้าหน้าที่ป่าไม้ท่านเดียวที่พักแรมได้อย่างสบายที่สุดเลยนะครับ
ถูกต้องเลยค่ะ เพราะว่าพี่เขาใช้เปลสนามกับผ้าใบกันฝน ที่ช่วยป้องกันสภาวะอากาศอันเลวร้ายแบบนี้ได้เป็นอย่างดี เหตุการณ์ของคืนอันโหดร้ายทรมานในครั้งนั้น จึงทำให้คุณปูผจญไพรและเพื่อนๆอีกหลายท่าน หันมาใช้เปลสนามกันในเวลาที่เข้าป่าดงดิบ ส่วนเต็นท์ของคุณยุทธก็เช่นกัน ที่กลายมาเป็นต้นฉบับของการใช้เต็นท์นอนแบบสามเหลี่ยมเวลาไปในที่ราบโล่ง ซึ่งผูกเปลนอนไม่ได้
เป็นบทเรียนที่สำคัญเลยนะครับ แล้วเช้าวันใหม่เป็นอย่างไรบ้างครับ
เช้าวันใหม่อันสดใส ฝนได้หยุดตกแล้วค่ะ ลูกพี่ใหญ่คือพี่สี่จอมพล ก็รีบชักชวนกันกลับออกจากป่า เพราะสภาพการพักแรมอยู่ต่อก็คงจะไม่ไหวแน่ๆ เพราะว่าทุกท่านก็เหนื่อยล้า เสื้อผ้าก็เปียกชื้นกันทั้งหมด ทั้งชุดเดินป่าและชุดลำลอง
เรียกได้ว่าเป็นความทรงจำสุดขั้วที่ไม่มีวันลืมอย่างแน่นอนเลยนะครับสำหรับทริปในคืนอันโหดร้ายทรมานที่ผาตะแบกของกลุ่มราชสีห์
ใช่ค่ะ ถือได้ว่าเป็นประสบการณ์ที่สอนให้พวกเขาได้เรียนรู้ และปรับเปลี่ยนวิธีการเตรียมตัวสำหรับการเดินป่าในอนาคต และยังคงเป็นเรื่องราวที่มักจะย้อนเวลามาคุยกันจนถึงทุกวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ คืนอันโหดร้ายทรมานที่ผาตะแบก ความทรงจำสุดขั้วที่ไม่มีวันลืม
ขอขอบพระคุณสำหรับการรับชมรับฟัง โปรดอย่าลืม กดติดตาม กดชอบ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างสรรค์ผลงานของพวกเรากันต่อไปด้วยนะคะ